เพื่อนๆคะในลังที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ มันคือสมุนไพรสามใบเถาค่ะเพื่อนๆที่เพื่อนๆสั่งให้อ้อหั่นตากแห้งเข้ามา ให้ดูชัดๆหลังจากหั่นเสร็จแล้วนะคะ มีทั้งส่วนของผล ส่วนของลำต้นส่วนของของใบแล้วก็ส่วนของราก สมุนไพรสามใบเถาทั้งต้นหั่นตากแห้งสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่าน้ำหนักของสมุนไพรสามใบเถาหนึ่งกิโลได้ประมาณไหน อันนี้เป็นขนาดบรรจุหนึ่งกิโลนะคะเพื่อน อันนี้ก็คือขนาดบรรจุหนึ่งกิโล ใครอยากได้สมุนไพรสามใบเถานะคะ ก็ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก อ้อรับจัดตามสั่งนะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสรา ศูนย์ เก้า กับสมุนไพรสามใบเถาจัดส่งทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสวัสดีค่ะ